หลังจากที่เราทำ quest ไป สิบสี่ วันนะ เดี๋ยวไล่เปิดให้หมดเลยนะครับ อันแรกผมว่าเปิดไอ้นี่ก่อน พวกลูกอะไรต่างๆนะครับ เผื่อมันได้เงินมาจะได้ไปเปิดเงินทีเดียวนะครับ ตอนนี้ตังมีอยู่ หนึ่งพันสองร้อย ล้าน เอาเปิดการ์ดเงินก่อนแล้วกันครับ โอ้โห รวมไปทั้งหมด อ้าว ไม่สามารถเปิดได้ เอาละเว้ย อย่าบอกนะว่า หมดเขตเปิดงี้หรอ <laughs> เจ๊งเลยนะ โอ้โห หมื่นหกพันล้าน หมื่นหกพันล้าน เอากูเล่น กูเล่นเก็บ เล่นเก็บไปตาม quest เฉยๆนะ เล่น เล่นทุกอย่างที่เขามีให้อ่ะ สิบสี่วัน หมื่นหกพันล้าน โอ้โห นะครับ มันเป็นยอดเงินที่ถือว่าสูงมากนะ โอ้โห เก้าพันล้าน กูได้ยี่ โอ้ย สิบสี่วันนี่แม่งได้เยอะ ได้เยอะนะเนี่ย นี่มันเคล็ดลับของกาลิน่าเลยนะเนี่ย โอ้ย แค่เก็บ สิบสี่ วันนะ ผมได้เยอะขนาดนี้เลยวะ เยอะจริงๆนะ เยอะจริงๆนะพ่อเอ๋ย บวกเจ็ดไปด้วยปะ บวกหกไป โรนโดมาดิ โรนโดบวกหกนี่ก็รวยแล้ว เฮ้ย เป็นเล่นไปนะ เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย เหรอเนี่ย ไอ้โก โกก็เอาไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เป็นเล่น เฮ้ย โอ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เอาเว้ย เอ้ย ขายได้วะ เฮ้ย ต้องเปิดเยอะๆว่ะ เอาทั้งหมดเลยแล้วกัน ไม่รู้ใครไปอยู่กับใครนะ แต่ว่า จัดไป บวกแปดสองใบ บวกแปดเนี่ยกูได้ ยี่สิบเอ็ด ปียี่สิบเอ็ดเนี่ยได้บ่อยนะ ถ้าได้การ์ดเนี่ยนะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ้าว เฮ้ย กูมีการ์ด ไอ้เวน เอ้ย บวกแปดสองใบ โอ้ ตายแล้ว โอ้ มันทุเรศจริงวะ เออ เหลืออันหนึ่ง อันนี้ได้ไปจากไอ้ ดี ไอ วาย นะ โห มีอะไรมั้ง รูดิเกอร์ไปแล้วกัน โธ่ ไม่เป็นไรนะครับ ได้ เอ้ย ได้ จริงๆ ได้ ได้เท่านั้นก็ ก็แบบว่า ก็เอาละมั้ง เป็นนะว่าผมเปิด ผมเปิด เอ่อ ที่เก็บสะสมมานะครับ เปิดที่เก็บสะสมมาทั้งหมดนะ ถ้าไม่รวมตอเรสนะ ว่าตอเรสมีอยู่แล้วกับป็อกบานะ ก็จะได้ ก็จะได้กูตัวนี่แหละ สองหมื่นหกพันล้าน โอ้ย เฮ้ย สิบสี่วันผมว่าก็คุ้มนะ อันนี้เปิดแค่การ์ดที่มันมีมาให้ที่เราเล่นไปประจำวันนะ สิบสี่วันคิดดูดิ โอ้โห คุ้ม คุ้มจริงๆ <laughs> เออ โอ้ย ถ้า ถ้าขยันเล่นก็ไม่ต้องเติมหรอกผมว่านะ อ่ะ ทีนี้รีวิวนะ แล้วคิวผมมียี่สิบแปดนะครับ นั่นหมายความว่าผมสะสมมา ก่อน ก่อนเดือนนี้ด้วยนะ เออ ต้องไปดูนะว่ามันหมด มันหมดเขตเมื่อไหร่นะ ต้อง ต้องรีบไปเปิด เดี๋ยวปล่อยให้หมดเขตแล้วมันจะไม่ได้นะ อ่ะ คลิกเล่นหมดเขต สามสิบเอ็ด โอ้โห ทีละห้าด้วยเป็นไง คนรวยเลยครับ เอาลดภาษีก็พอนะครับ กดยังไงให้มันเสร็จเลย ดูนะฮะ ลัคกี้วิวได้เงินเท่าไหร่นะครับ โอ้โห นี่ก็ ลัคกี้วิวนะ เปิดมาจาก ลัคกี้วิว พันสี่ร้อย อ่า เปิดนักเตะไปเลย อย่าไปรอนะครับ อย่าไปรอ แสดงว่า ลัคกี้วิว สิบกว่าวันเนี่ยกูได้น้อยนะเนี่ย ได้น้อยมากๆเลย รู้สึกว่า อ้าว ก็ไม่แน่หรอก ไฟลุกมาทำไงอ่ะ เอ้ย ก็ไม่แย่นะครับ ก็ไม่แย่นะ ตัวละ สองสามร้อยอยู่นะ โอ้ สุดยอดไปเลย